โอเคทำ quest ดีกว่าหวัดดี มีใครอยู่แถวนี้ไหมเช็คดูดีกว่า โอเคโอเค ทำ quest ทำ quest ดาวน์โหลด เอาสวัสดีซิเลโอ เอะ Imposter The Imposter นั่นแหละ ตัวพ่อ โอเคลงท่อก็ พลังวิเศษquest นี่ทำยังเอ๊ะ เอ๊ะรูดยังไงนะเอ๊ะ รูดได้ครับ กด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  ดูด เฉาะแบบนี้ไม่เจางอม ไปต่อ ค่อยๆค่อยๆโอ้ จะไปทำ quest แต่เราช่วยเขานะแอบแอบ ดูเอ๊ รอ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 สัก second สวารูโด รอบลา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  จบแค่นี้ โอเค ออกซิเจนออกซิเจนออกซิเจน โอเคต่อมาต้องซื้อใจเพื่อนและมีพยานหลักฐานก็จะชี้หน้าฉันเห็นแก ได้ซะกดปุ่มกดประตูกดประตูกดประตูโอ้ชิบหายแล้วโหโห แทนที่ที่จะวิ่งไปกดปุ่ม emergency แต่กลับเดินเข้ามาหาฉันอย่างนั้นเหรอดีดี แปะต่อละ จ้า จ้าใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงเอ๊ะเดี๋ยวนะ เรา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 โอ้เร โห แค่นี้แกก็ตายหาเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห พยานหลักฐานพร้อม ฉันว่าฉันอธิบายได้ พวกเราจะรับฟังนายทุกเหตุผลเลย ขอบคุณ ปุ่ม ปุ่ม